หมงจ้า channel สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับเรื่องราวของเครื่องรางของขลังรวมไปถึงเรื่องแปลกประหลาดลึกลับและตำนานอาถรรพ์ต่างๆก็มาติดตามกันนะครับว่าในคลิปนี้ทางช่องของเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมานำเสนอต่อท่านผู้ชม และถ้าหากท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ว่านพระตะบะ ว่านพระตะบะหรือว่านพระตะบะ ตามความเชื่อตามตำราครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่าว่านนี้สามารถปลูกไว้ใช้ป้องกันภูตผีปีศาจไม่ให้มากล้ำกลายได้ดียิ่งนัก ว่านนี้จะสามารถใช้ได้ทุกส่วนแม้แต่ดินที่ใช้ปลูก เมื่อนำไปใส่ผู้ที่ถูกปีศาจสิงอยู่ก็จะสามารถขับไล่ปีศาจให้ออกไปได้ เมื่อเดินทางไกลท่านแนะนำให้นำว่านนี้พกติดตัวไปด้วยจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีภูตผีปีศาจทั้งหลายทั้งปวงจะเกรงกลัวหลบลี้หนีไกลไม่กล้าสำแดงฤทธิเดชอภินิหารใดๆว่านพระตบะสามารถใช้ได้กับผีทุกประเภทไม่เว้นแม้กระทั่งพรายน้ำพรายบกและพรายอากาศทั่วไปตลอดทั้งผีป่าดงพงไพรผีป่าผีปอยผีที่มีชื่อใดๆก็ตามย่อมเกรงกลัวต่อว่านนี้ทั้งสิ้น ลักษณะของว่านชนิดนี้จะมีหัวเหมือนขมิ้นอ่อนแต่จะมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยเนื้อในมีสีขาวรสเผ็ดร้อนฉุน ว่านนี้มีธาตุปรอทอยู่ในหัวจึงทำให้มีอิทธิฤทธิ์มาก จึงสามารถคุ้มครองป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจทั้งปวงได้นั่นเองครับผม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ทางช่องได้นำเสนอผ่านพ้นไปแล้วนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระและความบันเทิงบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมและสวัสดีครับผม